สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ IT Update นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ข่าวลือ นะครับในหลายๆสำนักนะครับที่ ลือเกี่ยวกับ iPhone12 ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้นะฮะ เดือนและวันที่เท่าไหร่เนี่ยยังไม่มีกำหนดที่ชัดเจนนะครับ แต่โดยธรรมชาติของ Apple แล้วเนี่ยจะเปิดตัวก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วง สักประมาณกันยาต่อด้วยเดือนตุลาโดยประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูครับว่า iPhone12 เนี่ย มี ข่าวที่หลุดออกมา มีอะไรบ้างนะครับ iPhone12 นะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่า iPhone 11 เนี่ยมันมีทั้งหมด 3 โมเดลเนี่ย3โมเดล แต่ iPhone12 เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 โมเดลนะครับ ซึ่ง จะใช้เป็นรุ่น iPhone12 เนี่ย มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ มีขนาดไซส์จออยู่ที่ 5.4 นิ้ว กับ 6.1 นิ้วนะครับ ในขณะที่อีกโมเดลหนึ่งนั่นก็คือรุ่น Pro นะครับ Pro เนี่ยจะมี 2 รุ่นนะครับ นั่นก็คือ ตัว Pro ธรรมดากับ Pro Max นะครับ ซึ่งจะมีขนาด 6.1 นิ้วกับ 6.7 นิ้วนะครับ ทั้งหมดจะใช้หน้าจอที่เป็นจอ OLED นะครับ แล้วก็รองรับ 5G นะครับ ยังมองไม่เห็นว่า เหตุผลที่ Apple จะไม่ปล่อย 5G ในปีนี้ ว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยปีนี้เนี่ย 5G นะครับต้องมาแล้วนะครับสำหรับiPhone12 นะครับ ไปดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับว่า iPhone12 เนี่ย จะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างจาก iPhone 11 แน่นอนครับ iPhone 12 เนี่ยจะมีกล้อง 2 ตัวนั่นก็คือกล้อง Wide และก็ Ultra Wide นะครับ ในขณะที่ตัว Pro เนี่ยจะเพิ่มตัวเลนส์ tele มา แล้วก็ตัวอีกตัวนึงก็คือตัว LiDAR Scanner ที่เราเห็นแล้วนะครับ จาก iPad Pro รุ่นปี 2020 นะครับ ที่วางตลาดไป ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ เห็นแล้วนะครับว่าเจ้า LiDAR Scanner เนี่ยช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ แน่นอนครับ OLED จอ OLED ในปีนี้นะครับ เพราะว่า ในรุ่น ของ iPhone 11 เนี่ยใช้ตัว Liquid Crystal นั่นคือจอ LCD ธรรมดาเนี่ยนะฮะ ก็ปีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นจอ OLED ครบลายเลยนะครับ ทั้ง 4 รุ่นเลยนะครับ ในขณะที่ตัวรอยบากด้านบนนะครับ สื่อบอกว่ามันจะเล็กลงนะครับ เล็กลงเพราะว่าเขาจะขยับไอตัวไมโครโฟนเนี่ยนะครับ ขึ้นไป ให้อยู่เหนือ ไอตัว กล้องนะครับทำให้ตัวรอยบากเนี่ยมันลดลง นะครับ ก็ อีกสื่อหนึ่งที่หลายๆสำนักที่ ให้ความเห็นกันในหลายๆเรื่องนะครับนั่นก็คือ ชิปประมวลผลที่จะใช้ A14 นะครับซึ่งเป็น 5 นาโนเมตรนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดไฟขึ้นนะครับก็มาแน่นอนครับสำหรับ A14 นะ Bionic นะครับที่ จะเข้ามา ช่วยสนับสนุนใน iPhone12 ในปีนี้นะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือราคา นะครับราคาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเปิดมา ต้องบอกว่า ถ้า นะครับอ้างอิงจาก iPhone รุ่นเดิมๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าราคา ถูกลงมาพอสมควรนะครับพอสมควรนะครับ iPhone12 เนี่ยในขนาด 5 4 นิ้วเนี่ย จะ ราคาเริ่มต้น649เหรียญนะครับดอลลาร์นะครับ US นะครับราคาเงินไทยก็ประมาณ 20,000 21,000 เศษๆนะครับ ก็ตีคร่าวๆอาจจะเปิด 21,900 นะประมาณนี้นะครับสำหรับiPhone12 รุ่นขนาด 5.4 นิ้วนะครับในขณะที่ iPhone12 6.4 นิ้วเนี่ยราคาอยู่ที่749เหรียญก็ประมาณ 20,000 นิดหน่อยนะครับ 20,000 นิดหน่อย เนี่ย 20,000 กลางๆนะครับ 20,000 กลางๆ ในขณะที่ไอตัว Pro นะครับเจ้าiPhone12 Pro เนี่ย ก็จะเริ่มที่999เหรียญนะครับตัว Pro Max เนี่ยก็อยู่ที่1,000กับ99เหรียญนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 30,000 ปลายๆนะครับอาจจะแตะ 40,000 นะครับก็ต้องดูว่า iPhone ของ Apple ในปีนี้เนี่ยจะ ออกมาแก้ในเรื่องของ5G ในเรื่องของ การถ่ายภาพนะครับได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าiPhone จริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า iPhone12 เนี่ยก็ มันจะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ คนที่ใช้ iPhone11 แล้วก็ อยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าภาพที่ถ่ายออกมาจาก กล้องของ iPhone เนี่ยถือว่า สุด สุดจริงๆนะครับสำหรับ ภาพที่เป็นภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอที่มีการสั่นที่ต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับ iPhone 11 รุ่น ที่กำลังวางขายอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับแต่ถ้าถามผมว่าควรที่จะเก็บ สตางค์เนี่ย รอ iPhone12 ไหมผมว่าน่าจะนะครับน่าจะ รอ iPhone12 ดีกว่านะครับสำหรับคนที่ อยากจะได้โทรศัพท์นะครับอยากจะเปลี่ยนมาใช้ iPhone11 ในช่วง กลางๆเทอมแบบนี้นะครับ อีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ iPhone12 ก็จะออกมาแล้วนะครับ แต่ว่า คุณจะได้จอที่ดีขึ้นนะครับ ได้การถ่ายภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็รองรับ 5G ด้วยนะครับสำหรับ คนที่ ใช้งาน นะฮะหลักๆนะครับ ก็น่าจะรอ iPhone12 มากกว่านะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ สำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ